ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามหลักเกณฑ์ และวิธีการเตรียมความพร้อมพัฒนาอย่างเข้มสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้านางสุดารัตน์ หนูศรีคง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านเหนือคลอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราช เขต 2 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางสุดารัตน์ หนูศรีคง เกิดเมื่อวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2535 อายุ 29 ปี ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช บรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2563 ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาประถมศึกษา โรงเรียนวัดเพ็ญมิตร จังหวัดนครศรีธรรมราช สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนฉวางรัชดาภิเษก จังหวัดนครศรีธรรมราช สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ประวัติการสอนของครูผู้สอน ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูโรงเรียนฉวางรัชดาภิเษก สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ครูผู้สอนนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเทคนิคมีนบุรีอนุสรณ์ 1 สอนระดับชั้นประถม ปัจจุบันบรรจุรับราชการครูโรงเรียนบ้านเหนือคลอง สอนระดับชั้นประถมศึกษา ปฏิบัติงานการสอน รายวิชาที่สอน คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และหน้าที่พลเมืองชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้ดูแลเอาใจใส่นักเรียนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ครูเวรประจำวันศุกร์ ด้านการปฏิบัติตนหมวดที่ 1 วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ วินัยและการรักษาวินัย การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง การพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น การปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ การมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ คุณธรรม จริยธรรม การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด และเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ จรรยาบรรณวิชาชีพ การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง การมีวิสัยทัศน์รู้และเข้าใจ สนใจติดตามการเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยในปัจจุบัน รัก เมตตา ส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือ ให้ผู้เรียนได้รับบริการทุกคน การดำรงชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน นำวัสดุเหลือใช้มาประยุกต์ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน จิตวิญญาณความเป็นครู การตระหนักในการให้ความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งดีๆ ให้ผู้เรียน การสร้างความเสมอภาค เป็นธรรมแก่ผู้เรียนทุกคน การเป็นที่พึ่งให้ผู้เรียนตลอดเวลา การจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ในด้านการค้นหาตัวเอง สร้างสรรค์ถ่ายทอด และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ การมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู การมุ่งมั่นทุ่มเท สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ด้านการปฏิบัติงาน หมวดที่ 2 การจัดการเรียนการสอน การเลือกสร้างหรือพัฒนาสื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมกระบวนการคิด การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิต และพัฒนาผู้เรียน ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน ศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและอบรมนิสัยของผู้เรียน ให้มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม การพัฒนาตนเอง การมีส่วนร่วมในสถานศึกษา ชุมชน พัฒนาตนเองทางวิชาชีพ การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาทักษะการเรียนรู้ทางชุมชน วิชาชีพ อบรมครูตามสถานการณ์ในยุคปัจจุบัน การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้มีโอกาสทำงานร่วมกับผู้อื่นทั้งในโรงเรียนและในโรงเรียนเครือข่าย ทุกครั้งที่ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าได้เรียนรู้กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้รูปแบบการสอนออนไลน์ ใช้สื่อการสอน DLTV Facebook YouTube LINE เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาตนเอง ขอขอบพระคุณนายไกรลาศ แก้วทนง รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหน้าเขา รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหนือคลอง ไว้ ณ ที่นี้ค่ะ